นี่
ในละคร
คือปกติแล้วเนี่ยมาสองคนน่ะดิฉันว่ากำลังดีเพราะพอมาสี่คนหรือ8คนนี่เอาไม่อยู่เลยค่ะเดอะสตาร์
ไม่จริงๆทำไมไม่คนนึงผมว่า
สามเถอะสามใช่ไหมคือมันจะสามหรือไม่สามมันอยู่ที่วันนี้นะว่าถ่ายรูปไปแล้วแฮชแท็กมาเยอะๆผู้บริหารเห็นเดี๋ยวสามแน่เลยครั้งหน้าสามแน่เล
อ่า
ยสามแน่ๆ
ไม่แต่ว่าผมก็เป็นห่วงก็ครบรอบ 19 ปีของ Future Park
ค่ะ
ครับ
ผมก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าพวกผมมาพร้อมกัน 3 คนจะมีปัญหาไหมรับคนไหวหรือเปล่า
เอ้ยอยากรับไหวอยากรับไหว
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
พี่โน่เขาบอกอย่างว่ายอดโหลด The Star ปีที่6เนี่ยเท่ากับอะไรนะ
ค่ะ
อ้าว
แป๊บนึงส่งอะไรมาวะ
เออช่างมัน
อ่ะ
ยอดกันสุดยอดน้องรัก
ยอด
เมื่อกี้ไม่ได้เตรียมไม่เป็นไรค่ะอ่ะสำหรับในวันนี้ค่ะทั้งโตโน่แล้วก็กันมายืนอยู่บนเวทีนี้หลายต่อหลายครั้งแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการครบรอบ
ครับ
19 ปีของศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คต้องให้โตโน่อวยพรฟิวเจอร์พาร์คนิดนึงค่ะ
ครับก็ จริงๆแล้วตัวผมเอง กับ Future Park เนี่ยนะครับผมจำได้ว่าตอนที่เราออกมาจากบ้านใหม่ๆเนี่ย
ใช่
Future Park ก็ให้พวกเรามาที่นี่แหละ
ค่ะ
แล้วแฟนๆก็เต็มไปหมดเลยแบบนี้
ค่ะ
นะครับจนมาถึง ครบรอบ 19 ปีนี้